น้องจะผ่อนตัวยังไงเลยคุณบอลกดหน่ประมาณปันใดเลยงานวันนี้เป็นยังไงพี่น้องตัวน้อยยื้อเลยนี่อย่าเต็มตาอีกคือเก่าคือเดิมกลับสบายดีสบีดายได้ค่ยพี่น้อง เบิรสุขสุขนเดอ้อเพราะว่าจะอยู่ภายในหรือตั้งประเทศเนาะสาวผู้ไทยยินดีต้อนรับกรับสุ่องสาวผู้ไทยสเน้าอีกคือเก้าคือเดิมเดอ้อจ้ะวันนี้กระแด,ดแจ้งลาลเนะพี่น้องคลิปนี้สาวผู้ไทยกระสิบพาพ่อแม่พี่น้องมาขัวห้อยอีกคือเก้าคือเดิมเนาะมารัวห้อยอีกมือทีสามทีซี่พี่น้องชีวิตนี้ มีแต่ผ่าไปขัวหอยแล้วพี่น้องชีวิตติดขัวหอยเนาะพี่น้องมาขัว,ขวหอยนํนา,านกันอีบรรุนนํากันอีนอนะว่าสีได้ลายบ่แล้วกะสีได้แต่นวยยื้ยื้อบะแล้วกะมาเบิ่งนํากันเมื่อ,น,น,อน,นี้สีได้เต็มตาเพราะเนาะสองซเมื่อเนี่ยได้เกือบเต็มตาเลยเมื่อวานนี้ได้แต่นวยไงไ่าง่ายพี่น้องเมื่อน,นี้นะมาเบิ่งนํากัน จะิได้หน่วยงย cents, ่ญ่บ่เนาะแล้วก็สิได้เพื่อแน่เนาะเมื่อกินแรงนี่ได้ห้อยเหมือคายบ่ได้เนาะไม้บ่ได้เป่าได้ปลาบ่เนาะกะไปหับสมพร้อมๆกันพี่น้องก่อนจะไปหับสมก็ฝากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังเจอเฮาสาวผู้ไทยในการทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะไปเบิ่งบรรยากาศขัวห้อยน้อกันพี่น้องหอยจิ้มจิ้มอยู่เลย mà mà đâu lúc nó sầm nó chân thế nó mm -hmm. cả thấy khô cả tẹt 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 luôn này tê nhùi nhớ như ở đây muồi nhù, <laughs> cả đó thì nó, ấy nhà ca sao sao mà tê sao sao lưới thì nó มาโคบอันซาบุไทยโคมาวานองนหวานดินเนาะหอ,อยไกยกระไลหอยน้องนี่นะเคยโคพี่นนองอืมหน่วยง่ายนี่เคยโคแล้วก็เพิ่นกับหน่วยง่ายพี่น้องเป็นน้องนี่เป็นน้องที่หอยหน่วยง่ายๆแต่ละปีซาบุไทยสิมาขัวเอาเนาะนี่ ต้องมาหมาก่อนขัดเจ้าได้เ่ยคันอันถ่ายบ้านฮู้นี่บัทันเขาแรกนี่ขัดเจ้าขัวไปขายพี่น้องนี่หอยนี่ก็เป็นสินค้าเดิเออนนะคะธรรมศาสตร์บ้านเฮานี่เป็นสินค้าอันทางบ้านชาวผูไทยเลยแหละยามนี้นะหอยขัวกับมันแซงพี่น้องอยามเดิน สิบเอ็ดเดินสิบสองเนาะเดินหนึ่งงามแรงนี่ส่งไปพูดนะส่งไปไทยส่งไปใส่ก็ได้นี่หอยคัวนี่ตาให้คนแห้งตะกอนเนาะอืมนี่กล้ยสับร็จแล้วเก็บกินได้เป็นปีเลยพี่น้องนี่เก็บกินไว้นานเก็บไว้กินนานเก็บกินไว้ บ่เป็นหน้าเป็นลังเนาะว้าวอ่าพี่พาประกาศใดกระซบผู้ใดกระกรับขอโทษขออภัยน้าพ่อแม่พี่น้องดหดลายเด้อว่าบ่ม่ว,มวนบ่มซื่งกะขอโทษขออภัยน้าเนาะจึงได้ก็เป็นกำลังเจอเฮ้อหน่ะเด้อนี่พี่น้องมึงเนี่ยแต่น้อยยื้อยืเลยนี่อื ัดละสองมาละสามหน่วยพี่น้องเอ้ยยุภุมก็กระแรงดงเดอนเพื่อนมากอยู่กับแถวภุมไหมเนาะเมื่อนี้คือโค้้อยนี่โคออ,อยู่ดินแห้งเด้อมื้อนี้ได้สองสองมือก่อนหาโคอ,อยู่บนดินอน,นะอยู่บนดินอย่างบทันแห้งดินยังยเปยนนะอยู่เนาะน้ำหากระแห้งแล้วก็เ้ารววัวพี่น้องเอ้ย ขันขีตุ๋มกูซับแล้วเศ้ดัยรู้ขันเอาขีตุมกันนักขีตุมกับพอพูดนึงพี่น้องนี่ร้อ,อนขักปัญญังเหมือมือนี้นะบนมีขีตมติดปันใดเนาะก่อนจะไปติดค้ายกับอ่าไปตากแห้งกูเสียดายด้ ซับเสร็จแล้วนี่หอยซับดีซิมไม่ได้เอาแล้วไป้องเอาก็ต้องเอาไปต้มกินต้มกินลดนีถ้าว่าเอาไวเ้เฮงนี่เพิ่นชินเน่าต้องเอาหน่วยงาเบอเฮอซับที่นอกก้าเพิ่นบ้างเชิมเถื่อยหนึ่งกะเต้ น้องหไงเิอบาเกือบมุนอยอๆเลยลุยกูซับเลยใช่ได้ดิหมเสียมเข้าจนมาตัดได้มัดแทได้แถว่านี่น้องตัวนี้น้มือใหญ่ได้ติดโลไว Nó như nhớ coi Khoi khua Khoi hèn để dám thử quên nè lại đi, đi này. Bà Bọc Nó đi hành ngày to Bọc lưới cái nó Chắc không Hãy nấu hai tiền Nó nhớ ยอดอืมนี่แน่เราไม่ใชอย่างรับนผิดทิทแน่ทั้งห้อยแน่

ไปทำไมด่ะไงแล้วค่อยไงมายัางหนึ่น

โอ oh, oh, ้ยยโอ้ยสาบสไนจะีเ oh, ท่าไงบนนี้จมีกระโดด่งใหญ่โเลย

เด็ดเด็ดพี่น้องเอ้ยฮ้าวตอ๊ยนี่ดูน้อยยื้นี่โคลโโล่อเลยหมนเด้พี่น้องเอ้ย mua nhanh cột nhảy, à. chị đây nè, từ như như rồi, rồi, mẹ có hoa. นี่แม่ก็อลามานั่นอลาก็บะสบายอลากา็ลมหนาวเมื่อนั้นมาแตลล่ลมลยโอ้ยอะแต่ลมมาเป็นวัดใช่จีมอยู่นี่อืมโอ้หม,มุนดิมาเท่าพี่น้องเด้อ ยังมัวันทัข้อห้อยข้อห้อยอืออืออตอนนี้พี่สุดเต็มทุงแล้วนะจ๊ะตอนนี้่เจะเสียมเข้าไปได้แล้ว nhanh oh, lại họ mà nằm làm khi định khi tổng ô oh, mình đi nhanh ừ, mình đi nhanh nè mình nhanh muốn thằng มันหน่กได้ออกมาแล้วบัดอกบันไดก็ไ,ได้บอไ,ได้้ไได้ไประมาณปันไดนะ Nè nè, tớ tớ nuôi nhớ nhớ nè, tệm nhớ nhớ nè lái thôi là sắp cả hôn, bị nó rồi Bỏ tỏ Tớ nuôi Bạn này cứ tìm thùng dạng như nhớ rồi, phải nó bốc rồi Tớ อันนี้คือน้องบอลค่อยขวานะพี่น้องน,ะน้องบอลซาบุไทยขัวนันมองนั้นโมโหก็โมโห,กหกนะม,ม้วนกับใบขัวาักปั่นยังพี่น้องเอ้ยขัวานทำพุ่มตามพุ่มกระแดงเล่นน้อยเอ,อกจอกแอคเจ็ตอันนี้มันเป็นห้วยน้อวันนี้มาขวานไก่หนาได้บริขวอยู่หนาเจ้าของ <sp> ีกานี่ห้อยบ่ใหญ่ปีนี้ห้อยน้อยใหญ่พี่น้องอันนี้คือคงานค่อยเดินี่เต็มท่งยางใหญ่นึงตอนนี้ก็แม่นบ่ายโมงแล้วบ่ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่พี่น้องอยู่ข้าเด้จะน้อยยุเลยนีุ่ยิิวอยู่พี่น้อง ผลงานผลงานเต็มตาอีน้องมันนี่คัะไปเชจอตาเครืึอนทุกอย่างแดงแย่หนึ่งสภาพเ <c ười> มื่อยจะยิ้มไปเยอะอ่อเลยพี่น้องสภาพคนมุ่นตาเมื่อยเมื่อยมาเข้ามาเ้ากินเได้พี่น้องเด้อยิวเขาแล้ว ฮอนก็ฮ้อนมานพี่น้องได้จอนผ่อนได้จอนผ่อนโตหนึ่งล่าตัวนี้คือเฮ้วพี่น้องตัวยืดเลยน้องพรอนบ้านนากำลังลกคนอยู่เนาะพี่น้องจอนผ่อนจอนพรอน พี đi, ่น้องเคยเห็นบ่ี่เคยได้กินบ่อยเอ่อเกิดมาก็ไม่เคยกินต่เถอะพี่น้องเอ้ยจาพูนไทยกันได้สุดยอดเลยตัวใหญ่พี่น้อง จอนพรโตใหญ่ๆเลยเห็นบ่ได้พี่น้องเคยเห็นบ่เคยกินบ่เนาะชาวภูไทยยังไม่เคยกินเนียคือนู้นี่พี่น้องยิงคือเห็นนี่โตใหญ่ๆเลยมันมั่นคนงานผลงานพี่น้องคลงานมื้อนี้ อุ้ยนักเด้เต็มกระตาเลย <laughs> เห็นบ่อยไหมคนงานมือนี้คนงานซาวพุทไทยได้ซองซ้ำตาอันนี้แหละได้มือละตาได้มือละตานี่เนาะพี่น้องเนาะมาให้มานากับไปโค้หอยนี่แหละเนาะพี่น้อง ความสุขในแบบบ้านๆเฮาความสุขแบบสตาบ้านป้าตัวหนอยื้อๆเลยนี่แต่เต็มตาอีกคือเก่าคือเดิมเนะาะสาวปูไทยพาแต่พอ่พอแม่พี่น้องมาห,า,า,หาค้วหอยพาบุญป้าหากินอาหารธรรมชาสตร์บ้านเฮาแล้ว โอ้ยผมลุสาวหอยประมาณนี้เลาวพี่น้องบายบายพอกันคลิปหน้าเดอ้อสาวผู้ใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแหงสุขภาพเข้มแข็งเฮงเฮงรวรวยเบอสุขคู่สุขควเดอ้อบายบาย